สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ พาพี่น้องมาชมหลวงพ่อเงินอีกสักองค์หนึ่งครับองค์นี้ก็เป็นองค์ที่สวยที่สุดองค์หนึ่งอาจารย์นันชอบชอบครับองค์นี้ พาพี่น้องมาชมทุกมิติเลยนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์นิยม นะสภาพเดิมๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาชมทุกมิติกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ สวยงามมากดูภาพรวมก่อนนี่ครับ นี่ครับสวยนะครับ เดิมๆนะครับเดิมๆพี่น้องครับ นี่ครับเดิมๆครับ อ่ะเรามา ลองขยายดูนะครับ <coughs> ในกล้อง ความคมชัดสูงนะครับเรามาขยายดูนี่ครับ นี่ลักษณะของใบหน้า โอ้โหสวยไหมพี่น้องครับ สวยมากนะอาจารย์นันว่านะสวยมากเห็นไหมครับ ใบหน้าดวงตาการกรีดนะครับใต้ตาแล้วก็กรีดปากนะครับกรีดแต่งตั้งแต่ตอน ก่อนที่จะไปหล่อเป็นโลหะนะครับ ลักษณะของใต้คางใต้คางที่สวยมากเห็นไหมครับ ลักษณะใบหูเห็นไหมครับ ใบหูที่สวยเป็นธรรมชาติแล้วก็เดิมๆนะครับ ข้างแก้มที่มีสนิมให้เราได้ศึกษาอย่างครบถ้วนพี่น้องครับเห็นไหมครับใบหู เอกลักษณ์นะฮะ <coughs> ไทยทอย โอ้สวยเหลือเกินพี่น้องครับสวยเนาะ นี่ครับสภาพเดิมๆอีกองค์หนึ่งนะพี่น้อง อีกองค์หนึ่งเลยสวยมาก นี่ครับมาดูริ้วจีวร ฝั่งซ้ายนี่แต่งนะฮะกรีดแต่งสี่เส้น พอกรีดแต่งปุ๊บก็จะเป็นไงฮะเห็นไหมฮะ มีความคม มีความคมสูงมาก เห็นไหมครับมีความคม มีความคมสวยงามมากเห็นไหมครับ นี่ครับ ตาพระอินทร์ นี่ฮะลักษณะตาพระอินทร์ <coughs> ตำหนิ ลักษณะของ รอยตำหนิตรงปลายขานี้ <coughs> นะครับ ริ้วเท้าเป็นไงครับเรียงสวยไหมนี่ครับ สวยมากโอ้โห สุดๆครับดูด้านหลังครับ นี่ครับ ริ้วจีวรสวยมากๆเห็นไหมครับ นี่ นี่สวยมากๆลักษณะของ อ่าหลุมนะฮะหลุม <coughs> ที่เป็นหลุมของเม็ด ทรายนะครับที่ฝังเข้าไปในเนื้อพระเห็นไหมครับ ปากหลุมจะต้องคมกริบแบบนี้นะครับคมแล้วรูปร่างก็ไม่แน่นอน นะฮะ อ่าถ้าไม่คมนี่พึงระวังนะพี่น้องครับปากหลุมต้องคมปากหลุมของแท้ต้องคมนะพี่น้องครับ นี่ครับลักษณะของริ้วจีวรฝั่งนี้ นะฮะขาดไม่ได้ก็จะเป็นลักษณะของการตะไบข้าง เนื้อเกินตรงฐานนี้ นะครับแล้วก็ลักษณะของฐานที่ สวยได้ใจอีกองค์หนึ่งนะครับกินใจเหลือเกินนะฮะ สวยงามโอ้โหฐาน สวยจริงๆครับ